คุณแก้ว วันนี้พี่จะทำส้าหม่ะแต๋งให้กินนะ
จ้า
ดูว่าจะเป็นยังไง
อร่อยแน่นอน
ส้าหม่ะแต๋งใส่น้ำปู จริงๆต้องเป็นแตงกวาบนไร่เนาะ แล้วก็ที่มันเหลืองๆแล้วมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
ค่ะ
แต่กรุงเทพมันไม่มี เราก็ลองด้วยแตงกวาธรรมดา อันนี้ก็จะมีแตงกวา แล้วก็ใบแมงลัก จะได้หอมๆ วัตถุดิบหลัก วัตถุดิบเสริมก็มีน้ำปู แล้วก็พริกย่าง กระเทียมย่าง แต่เราไม่ได้ตุดจุดเตาประหยัดพลังงาน เพราะว่าไม่ได้ซื้อลุงตู่ ก็เลยใช้วิธีต้มเอา เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะน่ากินขนาดไหน ประมาณนี้นะคะ อันนี้ขูดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ พริกจ้า ไม่น่าจะเผ็ด อ่า อันนี้นิดหน่อย เผ็ดมากไหม ไม่เผ็ดมาก เอาเผ็ดมากไหม ไม่เผ็ดมากแค่นี้ละค่ะ พอให้มันแหลกสักน้อยนึง เดี๋ยวเราก็จะเอาไปคลุก นี่ตามด้วยของดีทางเหนือเด้อ น้ำปู แค่นี้ละค่ะ หอมหอม ส้าหม่ะแต๋ง พอแก้ขัดนะคะ สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพ คิดถึงเมืองน่านจังเลย เห็นไหมคะ ดำดำนี่เป็นห้องน้ำปูเด้อ ตบท้ายด้วย ใบ แมงลัก จริงๆต้องเป็นแม่ ใบก้อมก่อ ก็บ่ฮู้ว่าใบก้อมก่อกับใบแมงลักนี่มันต่างกันจะได้น่ะ เดี๋ยวจะสดให้พอเนาะ อันนี้แหละส้าหม่ะแต๋ง หน้าตาดีเลยค่ะ เติมน้ำมะนาวไปนิดนึงนะคะ จะได้ออกเปรี้ยวๆ ปกติต้องเป็นแตงกวาที่แก่แล้วก็ เหลืองๆมันจะออกรสชาติเปรี้ยว แต่เราไม่มีแตงกวาแบบนั้น บ่มีมาแต่งให้ เฮาก็เอามาแต่งธรรมดา โอ้ อู้ศูนย์อาศูนย์อาน ตึงเมียงตึงไทย ฟังหูเรื่องผ่องบ่หูเรื่องผ่องก็ จำมันเต้อเนาะ โอ้โห ดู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 พุงแม่ ดูพุงแม่ยื่นเลยอร่อยปะ
อร่อย
อร่อยปะเออ โอเค
อืม อีกคำนึง
อีกคำ ดูดู นี่แขนที่ฉันจะพลิกแล้วนะคะคุณ โอ้ นัวไหมนัว
อืม
นัวเนาะป้านุ้ยพานัวจริงไหม
อร่อย พานัวพานัว
อืมป้านุ้ยพานัว